วันนี้มาดูนะคะว่าแม่อุแต่ละช่วงเนี่ยใส่ชุดอะไรบ้างนะคะ ไปซูเปอร์มาร์เก็ตใช่ไหมคะแถวบ้านนี่ค่ะประมาณนี้นะคะแม่อุจะง่ายมากลุคเวลาไปหาหมอที่โรงพยาบาลนะคะอันนี้ก็เป็นเสื้อผ้าชุดของแบรนด์คนไทยนะคะก็เป็นชุดไปทานข้าวกับเพื่อนนี่ค่ะซ้อมเลยนะคะมีหลานไปด้วยเป็นลุคไปงานอีเวนต์ตอนกลางวันนะคะไม่ต้องดูแบบว่าเอออะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ต้องอ่ะเออก็คือสวยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับแม่อูอีกแล้วนะคะ ในช่วงแม่อุ๊พาซ่านะคะ นี่ค่ะ วันนี้มาดูนะคะว่าแม่อุมาในลุคเสื้อผ้าในแต่ละช่วงเวลาที่ไปนะคะว่าแต่ละช่วงเนี่ยใส่ชุดอะไรบ้างนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะเลียนแบบได้เลยนะ แม่อุไม่หวงเลยค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าแต่ละชุดน่ะแม่อุใส่ยังไงบ้างนะคะ ไปค่ะ แต่อย่างไรนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กด subscribe ให้แม่ด้วยนะคะ ถ้าใครชอบนะคะ คอมเมนต์มาเยอะๆนะคะ แม่จะทำให้อีกค่ะ ไปค่ะ ลุคที่หนึ่งอะไรคะ ไปซูเปอร์มาร์เก็ตใช่ไหมคะแถวบ้าน นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ แม่อุจะง่ายมากเวลาเออแม่อยู่บ้านแล้วจะไปช้อปปิ้ง ทุกคนจะนึกว่าแม่เนี่ยโอ้โหต้องเนี้ยบต้องสวยตลอดเวลาแม่นะคะบอกเลยนะคะ มุมโทรมนี่คือบ่อยมาก แล้วก็แปลกมากชอบเจอคน แต่แม่ก็ไม่เคยอายนะ เพราะเราก็เป็นตัวของเรานี่แหละ เอามาให้เห็นเลยนะคะว่าเวลาไปซูเปอร์ประมาณนี้นะคะเสื้อยืดตัวกางเกงขาสั้นกระเป๋า แล้วกระเป๋าใบนี้เนี่ยนะเป็นกระเป๋าประจำตัวที่ว่าเวลาไม่ออกไปไหนเลย ก็คือจะอยู่แถวซุปเปอร์แถวแถวนี้หรือร้านอาหารแถวแถวนี้แม่ก็จะใช้กระเป๋าใบนี้ เพราะอะไรไหมคะ มันยัดเข้าไปเลยง่ายมากใบนี้นะคะ ซื้อมานะคะสามร้อยเก้าสิบแต่คุ้มมากใช้เขามาตลอดและรักเลยค่ะ นี่นะลุคซุปเปอร์แถวบ้านค่ะ นี่ค่ะลุคที่สองลุคเวลาไปหาหมอที่โรงพยาบาลนะคะ ก็ส่วนใหญ่เนี่ยหาเสื้อตัวกางเกงตัวที่มันใส่ง่ายๆ บางครั้งก็จะเป็นเสื้อยืดกับกางเกงขายาวนะคะ แต่วันนี้เออก็ดูให้มีสีสันนิดนึงนะคะ ก็ชุดเนี้ยก็ไปโรงพยาบาลบ่อยหลายรอบเหมือนกัน กระเป๋าก็มักจะถือใบนี้ เพราะว่ามันอะไรมันก็ยัดใส่ลงไปง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็เป็นเสื้อผ้าชุดของแบรนด์คนไทยนะคะ ก็ลายเลยเขาก็น่ารักอ่ะเนี่ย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 ก็ให้มันดูแบบว่าสดชื่นนิดนึงเวลาไปหาหมออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอามุมเซ
เริ่มเซค่ะเริ่มเซ
ไปค่ะเดินกลับไป
อะค่ะวันนี้นะคะก็เป็นชุดไปทานข้าวกับเพื่อนนี่ค่ะซ้อมเลยนะคะมีหลานไปด้วยนี่นะคะน้องตินตินนะคะนี่ค่ะง่ายมากเลยสำหรับชุดนี้เพราะอะไรรู้ไหมคะเตรียมไว้แล้วจะทานพรุ่งนี้ค่ะหลานงงเหรอคะว่าย่าใส่ชุดอะไรใช่ไหมคะไปทานข้าวกับเพื่อนค่ะลูกนี่แว่นนะคะกระเป๋าแล้วก็ชุดชุดนี้ก็เป็นชุดจุนย่าซึ่งที่แม่เขาบอกไงคะว่าไม่ได้เอาไป หายไปเป็นปีแล้วอยู่ๆแม่ก็ไปเปิด ไอ จี ดูแล้วแม่ก็เอ๊ะเสื้อตัวนี้เออไม่เห็นเขาใส่สักทีก็เลยถามเขาว่าเออลูกเอามาให้มีใส่ก่อนไหมเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ลูกไม่มีไม่มีมีอยู่วันหนึ่งเดินมาเฮ้เฮ้ ได้แล้วนะคะนี่ตามนี้ค่ะนี่ชุดไปทานข้าวกับเพื่อนนะคะส่วนกระเป๋าเนี่ยแม่ใช้วิธีว่าสมมติว่าวันนี้เป็นวันอะไรมันจะได้หยิบง่ายไงมันเป็นวันพฤหัสที่เราจะต้องไปทานข้าวกับเพื่อนก็เลยหยิบกระเป๋าเป็นแบบออกสีส้มๆมันจะง่ายกับการแต่งตัวเลยไม่ต้องไปคิดเยอะมากเอ๊ะจะถือกระเป๋าใบไหนอะไรยังไงเราก็เอาตามวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่นะคะทานข้าวกับเพื่อนค่ะแล้วก็ใส่ต่างหูนิดๆหน่อยๆนะคะนี่ต่างหูนี่ค่ะก็เป็นอะไรที่แบบว่าเก๋เท่ๆแต่ก็ติดสบายนิดหนึ่ง ใครอยากจะจ้างแม่อุ๊ไปเป็นนางแบบได้นะคะแม่อุ๊ยินดีนะคะ ลุคนี้นะคะเป็นลุคไปงานอีเวนต์ตอนกลางวันนะคะก็ประมาณนี้นะคะคือไม่ต้องดูแบบว่าเอออะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ต้องอ่ะเออก็คือสวยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็กระโปรงกระเป๋าก็แบบประเภทแบบคือไม่ต้องแบบกลางคืนไงให้มันดูว่าไปงานอะแม่ก็เลยเลือกเป็นกระเป๋าสีดำอันนี้เพราะว่ามันจะมีแบบลายตรงนี้มันจะเป็นดำใช่ไหมมันก็จะได้มีความรู้สึกถ้าเป็นสีสันเนี่ยมันจะกลืนแต่พอมันเป็นสีดำปุ๊บมันจะทำให้รู้สึกว่ากระเป๋ามันเด่นออกมาเลยเพราะว่าชุดมัน colorful มากจิวเวลรี่นี่ก็ไม่ต้องเวอร์วังเราก็ให้มันมีบ้างต่างหูอะไรเงี้ยแม่จะเป็นคนที่ติดต่างหูมากเพราะเรามีความรู้สึกว่าต่างหูเนี่ยมันเป็นอะไรที่สำคัญสำหรับหน้าเราเลยแหละถ้าเมื่อไหร่ไม่ใส่ต่างหูนะแม่มีความรู้สึกว่าหน้ามันไม่ปิ๊งอ่ะพอเป็นงานกลางวันเราก็ไม่ต้องเยอะให้มันน่ารักน่ารักกำลังดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีเด็กแบบว่าป่วนนิดหน่อยนะคะ โอ้ยตายแล้วโอ้ยตายแล้วหลาน อะค่ะ นี่นะคะเป็นชุดไปงานอีเวนต์ตอนกลางคืนก็จะต้องเวอร์วังนิดหน่อยและส่วนใหญ่นะแม่สังเกตนะงานอีเวนต์กลางคืนเนี่ยนะส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นชุดดำธีมต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะให้เป็นสีดำเพราะฉะนั้นแม่ก็จะชอบมากเลยถ้าเป็นธีมดำเพราะว่าเสื้อผ้าเราเยอะไงแล้วเราก็ต้องมีความรู้สึกว่าถ้าเป็นงานกลางคืนก็ต้องเวอร์นิดหนึ่งก็เนี่ยค่ะก็ประมาณนี้ก็เป็นเสื้อผ้าของชุดกอมนะคะนี่นะคะนี่แล้วก็เป็นอะไรที่บอกแล้วไงว่าเสื้อผ้ากอมนี่นะซื้อมานานแค่ไหนนะก็ยังใส่แล้วยังดูเท่อย่างเดรสตัวเนี้ยที่เป็นโครงๆเนี่ยซื้อตั้งแต่ปีที่แล้วนะยังไม่เคยใส่เลยยังไม่ได้ไป งานไหนเลยแล้วก็ตัวเครปตัวนี้ก็ยังไม่เคยประมาณนี้นะคะก็เลยต้องเอาไม้ไว้ตรงนี้นะคะกลัวเดี๋ยวชุดไม่สวยค่ะก็ต้องมีต่างหูนิดนึงนะคะใส่แหวนใส่ข้อมือหน่อยนึงนะคะแล้วก็กระเป๋าเพราะว่าชุดมันดำทั้งชุดใช่ไหมแม่ก็เลยมีความรู้สึกว่าเหมือนแบบว่าอยากจะเอาอะไรให้มันเด่นมาหน่อยก็เอากระเป๋าเลยแล้วกันกระเป๋าสีเขียวเหนียวซับนะคะนี่ค่ะ อะค่ะชุดสุดท้ายนะคะชุดแบบไปงานก็คือถ้าไปงานแต่งงานหรือไปงาน sit down dinner แม่ก็จะแต่งชุดประมาณนี้นะคะแต่สำหรับชุดนี้เนี่ยคือไอ้ความที่ว่ามันปักปึกเยอะแยะแล้วนะเพราะฉะนั้นจิวเวลรี่แม่ก็จะใส่อะไรที่มันแบบเรียบๆให้มันไม่ไปตีกันนี่นะคะกระเป๋าก็คือใบนี้นะคะส่วนชุดนี้ก็เป็นชุดของบิยานส่วนใหญ่เนี่ยเสื้อผ้าที่เป็นงานกลางคืนน่ะมีเป็นบิยานหลายชุดนะนะคะส่วนจิวเวลรี่นะคะก็ไม่ใส่อะไรที่มันเวอร์วังมากก็นี่ค่ะเรียบๆนี่เพราะว่าเสื้อผ้าเนี่ยมันเยอะแล้วไงไอ้พวกปักๆอะไรทั้งหลายเนี่ยนะคะนี่ประมาณนี้นะคะนี่ค่ะมีประมาณนี้ค่ะแม่ก็จะไม่ค่อยใส่กำไลอีกอะเพราะว่าไม่งั้นมันตีกันไปเยอะเลยเพราะนี่เห็นปะมันก็ลุงลิงลุงลิงเยอะแยะแล้วก็เราก็จะรู้เองอะเวลาเราแต่งตัวทุกคนจะรู้อยู่แล้วล่ะว่ามากน้อยแค่ไหนถ้าชุดน้อยอะเราก็มาเพิ่มจิวเวลรี่มากหน่อยแต่ถ้าชุดเยอะเราก็ลดจิวเวลรี่ลง เอานะคะก็วันนี้ก็ไปได้หลายลุคเลยนะคะครบเลยค่ะทุกลุคเลยนะคะถ้าใครชอบนะคอมเมนต์มาเลยนะคะและถ้าใครอยากให้แม่เนี่ยนะคะแต่งตัวลุคไหนไปอะไรยังไงนะคะบอกเลยค่ะสำหรับแม่อุ๊นะคะเต็มที่นะคะสำหรับแฟนคลับนะคะคอมเมนต์มาเลยค่ะเดี๋ยวแม่จัดให้ค่ะยังไงนะคะก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กด subscribe ให้แม่อีกทีนะคะให้ขึ้นแสน sub เร็วๆนะคะไปแล้วค่ะ